จำขอโทษนะฟาง คือ จำเก็บเงินไม่ทันน่ะ จำก็เลยซื้อให้ฟางใส่ก่อน แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งจำจะรีบเก็บเงินซื้อมาใส่คู่กับฟางนะ
ไม่เอาหรอก เอาไว้ จำซื้อมาก่อนแล้วค่อยใส่คู่กันดีกว่า
ฟาง ฟางโกรธจำหรือเปล่า
เปล่า ฟางว่าจะกลับบ้านอ่ะว่าจะกลับไปนอนสักสองสามวัน เอาไว้ค่อยคุยกันนะ
เออเดี๋ยว แต่ว่า วันนี้วันเกิดจำนะ ฟางไม่อยู่กับจำเหรอ
แล้วจำจะพาฟางไปฉลองที่ไหนหรอร้านรูฟท็อปหรูๆไหมหรือว่าร้านโอมากาเสะดีฟางเคยกินอยู่ร้านนึงอ่ะขอสักหมื่นเอง
จำขอโทษนะฟาง แต่ว่า จำจะตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้นะ
เมื่อไหร่จำจะเข้าใจสักทีอะว่าฟางไม่ได้ต้องการเงินจากจำ ฟางแค่อยากได้เวลา เวลาที่เราได้ใช้ด้วยกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าจำเอาแต่ทำงานทำงานทำงานหาเงินได้ชั่วโมงละไม่กี่สิบบาทแล้วก็ปล่อยให้ฟางรออยู่ในคอนโดคนเดียวอะ แบบนี้เราจะคบกันทำไม
แต่จำเป็นผู้ชายนะฟาง จำแค่อยากดูแลฟางบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ให้ฟางเลี้ยงแบบนี้อะ
เลิกสักทีเหอะไอ้ศักดิ์ศรีของผู้ชายที่ต้องดูแลผู้หญิงแต่ไม่มีปัญญาพาแฟนตัวเองไปกินของดีๆซื้อของดีๆให้อ่ะขอร้องเหอะ
จำขอโทษ
ที่ขอโทษเนี่ยรู้ตัวแล้วเหรอว่าตัวเองผิดอะไร ระหว่างที่ฟางไม่อยู่อ่ะ ก็ลองไปคิดดูละกันว่าจำคบฟางเพราะอะไร แล้วเราจะเอายังไงกันต่อ
I've been thinking about all the times we spent, though you probably moved on if you feel the same. I want you to know every time I break away, every time I close a page,
ฟางจะกลับมาวันไหนครับ
It's you.
ฟาง